สนับสนุนรายการโดย หนึ่งศูนย์หนึ่งไบค์ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีครับ กิ๊กกับไ
กิ๊กกับไบ
โอ้โหวันนี้ทำไมคุณสองคนเนี่ยมีพลังเหลือเกินเลยเนี่ย
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ใช่แล้ว
โอ้โหไม่เคยผมเกิดไม่ทันคุณ
เคยฟังเพลงเปล่า อ่า อ่าและรายการของเราเนี่ยยังเสนอแง่มุมเกี่ยวกับรถบิ๊กไบค์นะ
ใช่เลย
คนที่เอารถมาอวดกับเราใช่
ใช
อ่าครับ
ไหม่ และก็การบำรุงรักษารถอีกคุณยง
ถูกต้องครับและสถานที่กินและสถานที่
ครับผม
โอ้ยมึงแย่งซีนไอ้ตีแล้วไอ้ตีจะพูดยังไงเนี่ยคุณ
เที่ยวอ๋อ
อ่า
คุณตีมีเรื่องพูดเยอะแยะไป
อ่าไม่เป็นไรครับถึงท่านผู้ชมไม่มีมันก็ฝันไปกับพวกเราได้นะครับ
เน
ถูกต้องแล้วค่รับ
เออ
วันนี้รายการเรามีตัวอย่างอะไรบ้างคุณตี
คุณอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ท่านผู้ชมก็อยากรู้
อ่าไปชมกันก่อนดีกว่าครับ
อ่า
ไปกันเลยครับ อ้าวแล้วก็มาถึงช่วงที่คุณตีเนี่ยดูมีความรู้ที่สุดสาระดีๆที่ต้องบอกต่อหรือช่วง
Bike History อ่
อ
เนี่ยผมจะ
า
่า
เปลี่ยนจากนายนายนายตีเนี่ยกลายเป็นด็อกเตอร์ตีแล้วนะ
อ๋อด็อกเตอร์ย่อมาจากอะไรด็อกโอ้โห
เอ อ เออด็อกด็อก
อ่าวันนี้นำเจ้าบิ๊กไบค์คันเก่งเนี่ยมาเสนอผมกับท่านผู้ชมเป็นรุ่นอะไรครับ
อ่าก็อย่างที่สัปดาห์แล้วพูดแล้วว่าเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมฤดูแห่งการท่องเที่ยว
อืม
อือหือ
ครับ
อ่าแล้วเราเน้น
อ่าอีกแล้วเนี่ยทำไมคุณต้องให้ผมอ้าตลอดเลยเนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อารมณ์มันมาอารมณ์มันมา
อ๋ออารมณ์มันมาอารมณ์มา
เออ
เออ
อ่าต่อต่ออ่าอ่าต่ออ่าต่อ
เออตอนแรกพูดถึงรถของรถ ตอนแรกพูดถึงรถเอ่อ touring ไปแล้วท่องท่องเที่ยวใช่ไหมแต่นั้นเป็นรถเทานี่นี่ก็อ่าน
อ่า
อ่า
นั่นเนี่ยติดมาเนี่ยอ่า
อ่า
เออ
ต่อต่อ
อ่าทีนี้ก็อยาก
บอกว่าอย่าอ้าท่านผู้ชมก็บอกว่าอยากจะฟังสาระละ
เอออนาจารมากเลยเนี่ยอ้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่า คราวนี้ก็เลยอยากนำเสนอรถ touring ที่เป็นเครื่องสูบวีมากที่ใช้โซ่เออ
อืม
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 ไม่มีใครอ้าอื้ออย่างเดียว
ไม่มีใครกล้าเล่นอ้าเลยนะไม่มีใครกล้าเล่นอ้าแล้วเป็นยังไงครับคุณ
อ่าตัวนี้ใช่เป็นรถ touring ที่เครื่องสูบ V เป็นเอ่อเขาเรียกกัน วี สี่
วี สี่
อ่าล้อเป็นโปรอาร์มด้วย
เอาเหรอชักอยากจะดูแล้วสิ
อ่าไปชมกันดีกว่ารุ่นไหน
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูตีอ้ากันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง Bike History ประวัติมอเตอร์ไซค์ที่ต้องบอกต่อครับ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอยู่เลย ผมก็ขอทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศนำเสนอรถแนวทัวริงที่เหมาะเหมาะกับการเดินทางไปเที่ยวในฤดูอย่างนี้ รุ่นนี้ที่ว่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือ Honda วี เอฟ อาร์ แปดร้อย นั่นเองครับ วี เอฟ อาร์ แปดร้อย นี้ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นรถที่ต่อยอดมาจาก วี เอฟ อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ เอฟ เป็นรถตระกูลเดียวกันไงล่ะครับ ดูจากดีไซน์จะมีความใกล้เคียงกันครับ รวมถึงระบบของเครื่องด้วย ส่วน วี เอฟ อาร์ แปดร้อย รุ่นแรกกำเนิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่บอกว่าเป็นรถทัวริงไม่เหมือนใคร เพราะว่ารถทัวริงส่วนใหญ่จะเป็นสี่สูบเรียงและมีขนาด หนึ่งพัน ซีซี ขึ้นไปนะครับ แต่เจ้านี่ไม่ธรรมดา เครื่องเป็นสี่สูบ V และมีขนาดอยู่ที่ แปดร้อย ซีซี ครับ มาดูตรงท่อไอเสียออกมาข้างเดียวด้านขวา ล้อหลังให้มาแบบโปรอาร์ม เรือนไมล์ตัวบอกความเร็วเครื่องและความเร็วจะเป็นแบบเข็มครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นแบบดิจิตอล บอกพวกอุณหภูมิ ระยะทางและระดับน้ำมัน ทีนี้เรามาดูเรื่อง feeling การขี่กันบ้าง บอกเลยครับว่าเนื่องจากเป็นรถทัวริงท่านั่งจึงค่อนข้างจะตรงครับ รับรองว่าท่านผู้ชมไม่เมื่อยหลังเร็วๆแน่นอน ถ้าจะถามเรื่องขนของก็ไม่แพ้ใครนะครับ สามารถทำได้ และถ้าหากนิยมให้มีคนซ้อน ก็สามารถติดกระเป๋าเพิ่มได้ด้วยครับ สบายมาก ยิ่งจะทำให้คนนั่งหลังสบายขึ้นด้วยครับ ทางด้านยกล้อหรือ ก็ไม่แพ้ใครหรอกครับ ถึงจะสี่สูบ V แปดร้อย ซีซี แต่เครื่องก็มีพลังพอตัว สามารถยกล้อได้เหมือนกันนะครับ มาถึงเรื่องเข้าโค้งกันบ้างนะครับ วี เอฟ อาร์ แปดร้อย ถือว่าเป็นรถทัวริงที่พอจะเล่นโค้งกับเขาได้บ้าง ตามภาพที่เห็นแหละครับ คงจะสงสัยสินะครับ ว่ามันจะมีรุ่นอื่นๆ หน้าตาแตกต่างไปอีกบ้างไหม มีแน่นอนครับ เพราะเวลาต่อมาปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม วี เอฟ อาร์ ได้เปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งคัน รูปร่างเพรียวลมกว่าเดิมอีกด้วย หน้าตามันแหลมๆขึ้น ไฟหน้าจากโคมเดียวก็กลายมาเป็นแบบแยกซ้ายขวา ตำแหน่งไฟเลี้ยวย้ายมาด้านหน้าด้วยครับ ท่อไอเสียกลายเป็นแบบออกด้านท้ายรถแล้วคราวนี้ แต่ล้อหลังเองยังเป็นแบบโปรอาร์มอยู่ครับ เรือนไมล์มีแต่วัดรอบเครื่องที่เป็นแบบเข็มก็พอแล้วคราวนี้ ตัวบอกความเร็วและค่าต่างๆ กลายเป็นแบบดิจิตอลแล้วครับ ตามสมัยนิยม และไฮเทคด้วยระบบกุญแจ shift ทางด้านเครื่องยนต์ก็เป็นแบบใหม่ มาพร้อมกับระบบ วีเทค ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีด พอมาปี สองพันห้า มีเพิ่มระบบใหม่เข้ามา นั่นก็คือระบบเบรก เอ บี เอส เปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ เรามาดูfeeling การขี่ของโฉมนี้กันดีกว่าครับ ท่านั่งก็ยังคงสบายหลังค่อนข้างตรงเหมือนเดิม หากมีคนซ้อน คนซ้อนก็ไม่ลำบากนะครับ เพราะรูปทรงของรถ แล้วดูนี่สิครับ เรื่องเข้าโค้งนี่ไม่แพ้ใคร วี เอฟ อาร์ แปดร้อย โฉมใหม่ ได้ปรับปรุงเรื่องเข้าโค้งไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าเอาใจขาซิ่ง touring ที่ชอบเล่นโค้งกันตามถนนสวยๆกันเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ ชมแล้วอยากจะเอาเจ้า ซี ซู วี คันบิ๊กไปเล่นโค้งกันบ้างไหม สำหรับผมถือว่าเป็นการพัฒนารุ่นรถที่ดีขึ้นเรื่อยๆ น่าลองขับจริงๆเลยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมและช่วง Bike History ต้องขอลาไปก่อน พร้อมๆกับคลิป วี เอฟ อาร์ แปดร้อย ออกตัวซิ่งบนถนนกันแบบไกลๆ ได้feeling จริงๆเลยครับ คราวหน้าจะเป็นรุ่นไหน ค่ายไหน ติดตามกันต่อครับ
โอ้โห ปลายฝนต้นหนาวที่คุณตีว่าเนี่ย มันเหมาะกับรถรุ่นนี้จริงๆเลย อ่ะ
ผมบีบสูงเลย
ใช่ไหม
ใช่ก็คือตัว
อืม
วี เอฟ อาร์ แปดร้อยเนี่ยก็ตามประวัติมาแล้วมันก็พัฒนาจาก
อืม
วี เอฟ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบอ่าขึ้นมาเป็นแปดร้อย
ครับอืม อืม
มันก็อ่าเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ของ Honda ใส่คือ วี เทค
ใช่ แล้วมันสามารถพกกระเป๋าได้ด้วยคุณยง
อืม
ใช
วี เอฟ อาร์
่
แปดร้อยเนี่ย
โอ้รถทั่วไปก็พกได้คุณแต่นี่มันพกมากขึ้นได้เท่านั้นเอง
เฮ้ย รถทั่วไปพกไม่ได้ อันนี้เป็นกระเป๋าเนี่ยเหมือนเหมือนตระกูลพวกเอ่อคล้ายๆ
ได้เป็นกระเป๋าที่ข้างล่าง
จี เอส
อ๋
เออ
แต่ว่าแต่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋าแบบ
อ
จี เอส ที่แบบติดตัวมาไม่ใช่เป็นปี๊บเป็นพลาสติกอะไรติดใช่
อื
เออก็จะ
ม
อ่า
เหมือนพวกเอ่อ เอฟ เจ อาร์ หรืออะไรพวกนี้ที่มีติดมา
อ่าเอฟ เจ อาร์ด้วย
แล้วสูบวีด้วยหรือเปล่าครับคันนี้
ใช่ก็คือตัว
อืม
โอ้โหท็อปจัดมาก
นี้เรียกว่าเป็น touring น้องเล็กก็ได้เพราะเครื่องเล็กสุดเลยแปดร้อยซีซี
อืมแปดร้อย
สำหรับ touring ส่วนใหญ่จะ
อืม
แปดร้อยนี่เล็กหรอคุณตีใจผมก็ไม่กล้าแล้ว
อ่าอ่า โอ้คุณอย่ามาโม้เลย
แถวบ้านแถวบ้านผมสี่ร้อยนี่เล็กนะ
อืม
เออ
อืม
นะก็ถือว่าอ่าสำหรับคนที่แบบอยากจะใช้ touring เนี่ยไม่ชอบรถคันใหญ่คันนี้ก็เหมาะสม
อื
อื
อ่าเพราะมันก็มีระบบอะไรทั้งเอ่อ
ม
เอ บี เอส Combine Brake อะไรมีมาหมดเลย
อื
ก็ถือว่าเป็นรถ
ม
touring คันหนึ่งที่น่าขี่พอสมควร
แล้วช่วงต่อไปนี่เราจะไปไหนดีกันดีคุณตี
อ๋อช่วงต่อไปเดี๋ยวผมขอลาได้ไหมเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายตัวหรือใจ
ใช่ใช่
ทำใบลาด้วยนะทำใบลาด้วยนะเออท่านผู้ชมก็คอยอยู่
อืมทำใบลาด้วยนะท่านผู้ชมก็มองอยู่
เอาล่ะเดี๋ยวผมเขียนไป
โดย
อย่างงั้นเดี๋ยวผมกับยงเนี่ยรับหน้าที่พาไปเที่ยว
ลาก่อน
ใช่ครับ
ในช่วงหน้าครับอีกสักครู่เดียวครับ